โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ต้องบอกว่ามาเร็วกว่าที่คาดไว้นะ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชา หาตัวละครแสงมืดตัวใหม่ครับ นั่นก็คือ 2 แฝดนั่นเองเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ และถ้าถามว่าทำไมถึงมาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยล่าสุดบอกเลยว่าในคอนเทนต์บอสแดนฝันนะครับ ใครที่แข่งขันทำอันดับกันอยู่ น่าจะโดน2แฝดเล่นกันแล้วล่ะ เพราะทีมที่2แฝดชัยนะครับแล้วได้คะแนนสูงเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้คือเยอะมากๆนะเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือทุกครั้งที่เราเข้าเกมครั้งแรกของวันนะครับ2แฝดเนี่ยก็โผล่หน้ามาทักทายเราด้วยนะ เห็นเข้าทุกวันเข้าทุกวันนะครับ มันก็เริ่มทนไม่ไหวนะครับ จนในที่สุดวันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจจะมาเปิดหา2แฝดเพื่อนๆ และก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเหตุผลประกอบก่อนว่าทำไมผมถึงตัดสินใจที่จะเปิด2แฝดณตอนนี้แล้วไม่รอข้อมูลของตัวละครแสงมืดต่อไปที่จะมานะครับในส่วนของเหตุผลที่ว่านะครับ เดี๋ยวผมขอเอาข้อมูลจาก Discord Analytica นะครับ ทีมหวดบอสแดนฝันมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับในเกมเนี่ยบอสแดนฝันทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจากอินโฟกราฟิกที่เขาแนะนำนี้นะครับ มันก็จะเป็นทีมของ2แฝดเพื่อนๆ อย่างเช่นบอสตัวแรกนะครับบอสหอยนะ ก็นี่เลยทีมที่ได้เยอะสุดนะครับของคุณ EV Grim นะครับ นี่จะมี2แฝดนะครับ แล้วก็จะมีเฟเดสโต มิโคล่านะครับซินแบทแล้วก็ซอนยานะส่วนบอสตัวต่อมานะครับตัวที่2 Crystal Beetle นะครับสำหรับ Crystal Beetle ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่2แฝดเนี่ยไม่ติดนะไม่ติดทีมไหนเลยนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Snow Stomper นะครับสำหรับ Snow Stomper 2แฝดเนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้ได้นะ แต่ว่าทีมที่ดีที่สุดณตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่2แฝดนะเพื่อนๆเพราะว่า2แฝดเนี่ยทำได้อยู่ประมาณ 41% นะครับแต่ว่าทีมที่ดีที่สุดจะเป็นทีมทาลีนะครับนี่เลยทำได้อยู่ 57% นะแล้วก็ถัดมาวันสุดท้ายครับวันนี้จะเป็นในส่วนของบอสหมาป่านะครับโลนเกรสนะสำหรับบอสโลนเกรสนะครับตอนนี้บอกเลยว่า2แฝดเนี่ยคลองเลยเพื่อนๆจากรูปก็ตามนี้เลยนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังหาทีมตีบอสไม่ได้ถือว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็รวบรวมนะครับบอสที่ผ่านมาทั้ง4ตัวเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะว่าสัปดาห์แรกเนี่ยทีมที่นิยมใช้มีทีมไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่หัวข้อหลักของเราดีกว่าเพื่อนๆอ๋อใช่แล้วก็สำหรับ2แฝดอีไลจากับไลอาเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะใครที่จะเปิดเนี่ยเขา recommend แนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องทำถึงระดับเลอเลิศ plus ถึงจะสามารถหยิบมาใช้งานแบบจริงจังได้นะครับ ดังนั้นใครที่จะเปิดน้องแฝดเตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะ เพราะผมกลัวว่าถ้าเพื่อนๆเปิดไปครึ่งๆกลางๆแล้วมันจะใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เตรียม crystal ดวงดาวเนี่ยมีอยู่ 133 เพื่อนๆบอกเลยว่าดองมาเยอะมากพอช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้เติมแล้วนะครับเกมนี้ย้ำอีกทีนึงแต่วันนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ใช้เยอะครับเพราะผมเนี่ยเป็นสายดองใช่ป่ะ ในส่วนของร้านค้ากิวหรือเปล่าใช่ร้านค้ากิวนะครับเนี่ยผมมี180,000ครับเพราะฉะนั้นผมก็สามารถมาแลกน้องแฝดนะครับได้อีก6ตัวจากตรงนี้นะซึ่งการที่เราจะปลดน้องแฝดไปถึงระดับเลอเลิศ plus นะครับเราจะต้องใช้ทั้งหมด14ตัวเท่ากับว่าวันนี้นะครับผมจะมาเปิดน้องแฝดทั้งหมด8ตัวเพื่อนๆ
賑やかですね。
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องแฝด 8 ตัวเนี่ยผมจะ
ここは一つ伴奏でもいかがです？
ต้องโดนเท่าไหร่นะถ้าซวยสุดๆเนี่ยมัน30การันตี1ตัวเท่ากับว่า8ตัวเนี่ยผมจะต้องใช้240 crystal ดวงดาวนะครับผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยมันจะไม่โดนขนาดนั้นนะในส่วนของอื่นๆนะครับถ้ามันจะคุ้มเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้เพื่อนๆเพชรนะครับ <laughs> เพชร 9,999 6,666 แล้วก็ 3,000 นะถ้าได้มาถือว่าดีนะครับถือว่าดีมาก ในส่วนของอัตราก็จะอยู่ที่ 0.5 0.25 0.1% นะส่วน2แฝดเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะคือถ้าไม่นับการันตีเนี่ยจะอยู่ที่ 1.4% ครับอ่ะโอเคก็มา เรามาลุยกันเลยดีกว่าวันนี้8ตัวนะครับไปเลยเราจะไต่อันดับ ranking Dream Realm กันสักหน่อยนะครับซีซั่นนี้ โอเค เอาจริงผมไม่ชอบสุ่มแบบนี้เลยนะคือมันสุ่มแล้วมันก็เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โห เนี่ยแล้วประเด็นคือเอฟเฟกต์ไม่มีเลยนะครับอ่ะอันนี้การันตีแล้วมาดูกันว่าได้2ตัวหรือเปล่า ตัวแรกเลยนะครับน้องแฝดไป
呼んだのは
มาแล
あなた。
้ วเฮ้ยฉากเปิดตัวสวยนะ อีไลจากับไลอานะครับมาแล้วครับตัวแรกมีอีกไหม โอเคตัวเดียวนะครับอันนี้การันตีนะ ไปใหม่ครับฮึบเฮ้ยเดี๋ยว40ครั้งการันตีเหรอผมคูณผิดนะเนี่ย เท่ากับว่าถ้าผมเกลือสุดผมต้องเสีย320นะโอ้ my god <laughs> งานจะเข้าไว้เนี่ยตอนแรกคิดว่า240ครับโหหนักหนักหนักอันนี้หนัก เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ละ โอเคเรียบร้อยครับไปฮึบ มาหน่อยสองแฟด โอ้โหเรียบร้อย ไปครับ มาเฮ้อะ โอ้โห my god ต่อไปการันตีครับอ่ะเอาหน่อย ขอสองเลยขอสองได้โปรดได้โปรด พวกคนที่กด1เม็ดแล้วได้เนี่ยเอาจริงผมว่า
呼んだのはあなた。
ดวงทำด้วยอะไร <laughs> ผมว่าผมไม่มีทางได้แบบนั้นเลยอ่ะจริงๆ โอเคตัวที่2นะครับการันตีที่2ด้วยนะมีอีกไหม โอ้โหไม่มีเว้ยเดี๋ยวผมกดต่อเลยฮึบ1 2 3 4
呼んだのは
โอเคอันนี้การันตีครับ
あなた。
ขอ2ได้ไหมอ่ะ my god งานละ โอ้โหเกลือโคตรๆ เรียบร้อยแพ็คเด้งครับ 2,500 นะ <sighs> ตึงเลยตึงตอนนี้ตึงบอกเลยว่าตึง <laughs> ตึงนะครับ หมดไป120เพชร มาฮึบ มาหน่อย เพิ่งได้มา3ตัวนะครับขาดอีกเท่าไหร่เฮ้ย
呼んだのは
โอเค
あなた。
โอเคครับอันนี้กำไรเพื่อนๆนี่กำไร มาเร็ว my god อีเลจ้าครับอีเลจ้ามา โอเคไม่มีนะครับอีกทีไหมฮึบ โอเคไม่มานะ กลับไปหน่อยกลับไปหน่อย ไปต่อครับ เฮ้ยเราได้4ตัวแล้วขาดอีก4ตัวครับ ไป มาหน่อยนะน้อง โอเคไม่มาฮึบ โอ้โหเดี๋ยวทอง <laughs> ได้เพชร 3,000 มานะครับต่อไปการันตีเพื่อนๆมาดูกันกี่ตัวฮึบ
呼んだのはあなた。
ถ้ากับว่าอันนี้ตัวที่5นะ มีไหม ไม่มีนะครับไม่เบิ้ลเลย มา1 2 3ไปครับ ขาดอีก3ตัว ไม่มา ฮึบ กดเร็วๆไปปุ๊บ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  มา โอ้โหไม่มา อีกทั้ง3ตัวมาหน่อยเถอะ มาหน่อย เรียบร้อยการันตีครับมา
呼んだのは
ขอ2 ได้ไหมอะขอ2ได้ไหมอะ
あなた。
อีกตัวนะอีกตัวนะ โอ้โหเรียบร้อยอุตส่าห์ได้สีทองอีกอันนึกว่าใช่นะครับไม่ใช่นะฮึบ โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะ ขาดอีก2ตัวเพื่อนๆไปครับ มาหน่อยเฮ้อะจริงๆมาหน่อย โอ้โห ทุกคนโดนไปเท่าไหร่บอกกันได้นะครับถ้าใครที่เปิดไปแล้วนะ โอ้โหถ้าเกิดว่าผมได้ก่อนประมาณเซฟประมาณ10กว่า Star Gaze อะ
呼んだのは
โอเคครับ
あなた。
ขาดอีกตัวหนึ่งนะ มีไหมขอเบิ้ลเลยได้ไหม ไม่ได้ด้วย มา เอาหน่อย เดี๋ยวนะ
呼んだのは
โอเค
あなた。
เรียบร้อยครับจบ ถ้าว่าผมได้เร็วประมาณ2ตัวว่าถ้าผมบวกลบไม่ผิด แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน โอ้โหแต่ว่าโอเคแหละมันโอเคเลยครับโอเคถือว่าโอเคนะ อย่างน้อยคือมันไม่เกลือไปสุดทางเนี่ยก็โอเค
あん。ドゥ。
อ่ะผมได้ถูกแล้ว
あ、間違えた。
8 ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแลกจากร้านอีก6ตัวก็จะสามารถปลดเลอเลิศ plus ได้พอดีนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมใช้ไปทั้งหมด ตอนแรกผมมีอยู่633ใช่ป่ะ
賑やかですね。
ตอนนี้เหลือ
ここは一つ伴奏でもいかがです？
383นะครับเท่ากับว่าผมเปิดไปทั้งหมด250คริสตัลดวงดาวเพื่อนๆแต่ถ้าเกลือสุดผมจะต้องโดนไป320นั่นหมายความว่าผมประหยัดไปทั้งหมด70คริสตัลดวงดาวนะครับสำหรับการเปิดกาชาในรอบนี้นะก็ถือว่าโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ที่เหลือเนี่ยแน่นอนเก็บไว้ให้แสงมืดตัวถัดไปนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราแลกน้องแฝดแล้วก็ไปอัพกันเลยนะครับปลดเลื่อนขั้นกันนะ ไหนว่าอ๋อร้านค้ากิว ไปหมดเกลี้ยง เรียบร้อยครับ
あん。
ไปเลย
エリアと
เห็นเขาบอกว่า
ライラはいつだって一番。
น้องแสงมืดเนี่ยจริงๆถ้าเป็นไม่ได้ก็
エリアと
ปลดอาวุธไปให้สุดเลยก็ได้นะ
ライラはいつだって一番。
เพราะเอาจริงตัวแสงมืดเนี่ยมัน
エリアとライラは
ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างแพงอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆเราควรจะอัดทุกอย่างให้มันสุดอยู่แล้วนะครับ
いつだって一番。エリアとライラは
เพราะแต่ละตัวมันจะมีแบบ
いつだって一番。
ความสามารถเฉพาะ
エリアと
ที่แบบ
ライラは
โดดเด่นมากๆเลยนะจริงๆแสงมืดเกมเนี่ยโอเคอาวุธ
いつだって一番。
Exclusive นะครับได้มาแล้วไปครับ
エリアと
เหลือเลิศแล้วก็สุดท้าย
ライラはいつだって一番。エリアと
เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะ
ライラはいつだって一番。
เอาจริงความสามารถเนี่ย <laughs> ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะช่วงนี้นี่ผมเป็นสาย AFK ของจริงเพื่อนๆทีมก็คือไปดูจาก Discord นะครับแล้วก็ปั้นตามนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราอัพอาวุธด้วยครับ ผมอัพได้สุดเลยไหมเนี่ยอาจจะได้นะ แล้วเดี๋ยวผมลองหวดบอสให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่า ว่าอันดับ6เนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะหรือเปล่านะ หลังจากที่ได้น้อง แฝดคู่มาแล้วนะครับอีไลจา กับอะไรนะ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อได้คนแรกคนเดียว ไม่เป็นไรไปครับโอ้โหดองมาทั้งซีซั่นต้องบอกว่าดองมาทั้งซีซั่นแทบจะไม่มีตัวให้อัพ บอกเลยว่าสุดเท่านั้นไป ใช่ผมมีไอ้นี่ด้วยนี่ว่า ไอ้เม็ดใหญ่เนี่ยผมใช้เลย นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยบวก25นะครับ โอ้โหสุดละสุดเท่าที่จะสุดได้แล้วตอนนี้ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยทีมที่ดีที่สุดที่เขา recommend นะครับ ผมเปลี่ยนก่อน จะใช้เป็นอันนี้ครับคาถาเศษดาวนะแล้วก็จะมีแฝด
私たちの出番ですね。
รู้สึกว่าแฝดเนี่ยจุดเด่นคือมันจะแบบลิงก์อ่ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นแบบลิงก์กันแบบนี้นะครับแล้วก็น่าจะ buff ตัวละครที่ผ่านลิงก์มั้ง ซึ่ง โดยตำแหน่งการวางเนี่ยแป๊บนึงนะ ต้องแบบนี้ครับแบบนี้ เอาจริงตัวละครซีซั่นที่แล้วก็ต้องบอกว่าใช้เยอะเลยนะซินแบดนี่คือแบบกลับมามีบทบาทมากๆนะครับตอนนี้นะ
武器を下ろしてもいいんだぞ。
โอเคน่าจะเรียงถูกต้องอ่ะก็มาเดี๋ยวมาดู damage กันครับว่าได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยให้ดูคะแนนก่อนหน้าที่ผมทำได้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูทีม recommend ทีมนี้ก่อน อุ้ยโอ้โหฉากสวย มีเต้นบนฟลอร์ด้วย โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย โอ้โหเสียค่าตัวมาแพงนะครับ <laughs> ขอใช้งานน้องให้คุ้มหน่อย โอเค 41% แล้ว ทีมที่ เขาบอกเนี่ยเขาทำได้ถึง 85% นะแต่ผมน่าจะไม่ถึงเพื่อนๆเพราะว่าพวก stat พวกของเนี่ยน่าจะมีผลมากๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปปลดอัปเกรดของเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าของเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ craft เพิ่มเลยใช้เท่าที่หาได้นะตอนนี้ โอเค60แล้วครับอันนี้คือคะแนนใหม่แล้วนะ ผมว่าน่าจะขึ้นมาเยอะอะดูขึ้นมาเยอะมากเหลืออีก13วิ โอเค 70% ได้อยู่ อ้าวน้องแฝดตายไปหนึ่งแล้ว อ่ะเรียบร้อยครับ 73.97% นะ ไหนลองดูซิ โอเคขึ้นมาเป็นที่2ครับ แล้วก็คะแนนนะครับโอ้โหซอนย่ากับซินแบต damage เยอะทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มเนี่ยก็ต้องไปปลดพวกอุปกรณ์ที่เสริม damage ของซอนย่าแล้วก็ซินแบตนะครับ ไหนดูซิตอนนี้อันดับเขตผมได้เท่าไหร่ อันดับเซิร์ฟตอนนี้ผมมาอยู่ที่2นะโอ้โหเดี๋ยวโดดมาโคตรๆนี่แหละพลังของแฝดเพื่อนๆเอ้ยนึงเนี่ยผมให้ดูนี่ก่อน ก่อนหน้านี้ที่ผมทำได้นะครับ ผมได้อยู่400เพื่อนๆอันนี้คือสูงสุดผมแล้ว พอมี2แฝดปุ๊บเด้งมา500ครับ <laughs> เพิ่มมา100 ล้านนะอันดับนี่คือโดดเลยอ่ะลองดูครับตอนแรกผม430ใช่ป่ะ ผมอยู่ประมาณที่เนี่ยครับอยู่ที่8ของเซิร์ฟเวอร์นะโดดมาเป็นที่2เพื่อนๆส่วนอันดับของเขตนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่5ครับเฮ้ย top 5เลยนะ แล้วถ้าผมโมของดีๆเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่4ได้นะที่4ที่3แถวๆนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเกือบตกไหมโหตกด้วยนะผมได้430นะครับของผมก็จะอยู่ประมาณ top 40นะครับตอนแรกนะโดดขึ้นมาเลยนะอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเขตผมตอนนี้เนี่ยคือมันรวมตัวตึงด้วยเพื่อนๆพอเซิร์ฟผมเนี่ยเป็นเซิร์ฟ S503 ใช่ป่ะแล้วประเด็นคือตอนนี้เนี่ยมันรวม5เซิร์ฟเพื่อนๆเซิร์ฟ100กว่านะครับ2เซิร์ฟ107กับ158นะแล้วก็มี319กับ441นะครับเพราะฉะนั้นเซิร์ฟผมเนี่ยก็คือเซิร์ฟสุดท้ายเลยนะมันเลยทำให้ไอ้พวกเซิร์ฟต้นๆเนี่ยตัวโคตรตึงเพื่อนๆตัวตึงมากๆจริงๆ
手が
อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาน้องแฝดวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับมินิรีวิวหวดบอสโลนเกสด้วยนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดนะครับยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแต่แน่นอนว่าก่อนที่จะเปิดเพื่อนๆอย่าลืมวางแผนกันด้วยนะครับเพราะเกมนี้การเปิดกาชาแต่ละตู้แต่ละตู้แต่ละตัวควรจะวางแผนการเปิดด้วยเพราะมันจะส่งผลต่อการเล่นมากๆนะครับเราต้องดูว่าเราเนี่ยอยากจะลงทุนกับคอนเทนต์ไหนนะจะเป็นด้าน
吹いている。うん、そうだね。
PVP หรือว่าหวดบอลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば。